สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะ ถึงเวลาแล้ว ขอปิด อ่า ไม่ได้ขอปิด เออ ปิดแชทปิดอยู่แล้ว ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาก็ ของในตัวณเวลานี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ อืม ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ก็คือพวกประดงประดับอะไรพวกเนี้ยขายหมดเลย แต่ที่เหลือเนี่ยจะเหลือสัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยบรรดาพวกเนี้ย พวกเพชรทั้งหลายเนี่ย เก็บไว้นะ เพื่ออะไร เตรียมตัวจะย้ายอาชีพฮะ ผมซื้อที่ย้ายอาชีพมาแล้วนะ เป็นตัวนี้ อ่า รับไปก่อน ย้ายอาชีพ ก็ตามที่เคยคุยไว้นะ เออ บอกว่าถ้าเกิดย้ายอาชีพครั้งหน้า ผมจะย้ายไประหว่าง Force Shield กับ Force Shield กับ Warrior อืม ทีนี้ Force Shield อ่ะ เคย เคยเล่นมาแล้ว ประเด็นคือเคยเล่นมาแล้ว เคยเล่นมาแล้ว สักพักนึงตอนนู้นก่อนจะย้ายมาเป็น FG เนาะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกเลยก็เลยน่าจะเป็น FG ตอนนี้ที่ผมเล่นมาก็คือมี จี แอล ก็เคย stream ไม่มีคนดู Force Shield ก็ไม่มีคนดู มา มาเป็น FG เออ เริ่มมีคนดูหน่อย แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไป Warrior อีกแล้ว เออ ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่า แต่ก็เอางี้ละกันก็มา มาดูเป็นเพื่อนกันก็แล้วกัน เออ มาดูเป็นเพื่อนกัน ก็คง คงหวังว่าจะมีคนมาดูนะ หวังว่าจะมีคนมาดูเยอะๆ มา เขาเรียกอะไรมาเป็นกำลังใจให้กันนะ อืม ก็ให้ผู้ร่ำทำเพลงเนาะ เปลี่ยนเลยแล้วกันเนาะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์ของให้มันดีๆก่อน เคลียร์ของก่อน อ่า ไอตัวนี้เอามาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน มันจะได้ไม่ปนกัน เคลียร์ของให้มันดีๆ จะได้ไม่ปนกัน เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาของมันเข้าผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าตรงไหนไม่รู้ น่าจะมาตรงนี้มั้ง ก็ ไปเลยนะ เปลี่ยนเลย เดี๋ยวคลิปจะยาว ปึ๊บ ก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย มีรูน มีเบนรูนใช่ไหม เปลี่ยน แค่นี้เองมั้ง แค่นี้เลยมั้ง ไม่มีอะไรมั้ง ใช่ไหม แค่นี้เลยใช่ไหม ไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ ไปเลยนะ ปึ๋ง ไปแล้ว เดี๋ยวเข้าออกก่อนนะ ทีหนึ่ง <laughs> ถือปืนลูกซอง เดี๋ยวเข้าออกก่อนทีหนึ่ง นี่เป็นไงล่ะ ฟาดดาบแต่ไม่มีดาบ ไป เรียบร้อย เป็น WARRIOR เต็มตัวแล้ว คราวนี้เหรอ เดี๋ยวหาอะไรมาใส่ก่อน ใส่เล่นๆก่อน เพราะว่าเราไม่มีอันนี้เนาะ ก็จะมี โอ้ยังใส่ไม่ได้สิ ทีนี้มันต้องดูดาบวอ ดาบวอมันใช้อันนี้เท่าไหร่ ห้า ห้าสี่เก้าใช่ไหม ห้าสี่เก้า ห้าสี่เก้า เดี๋ยว เดี๋ยวลองลบก่อนนะ อันนี้มันเท่าไหร่ เรามีอยู่ยี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่ เท่ากับลบห้าสี่เก้า อ๋อ ไม่ใช่ดิ ยี่สิบสี่บวกสี่สิบสี่ลบห้าสี่เก้าเท่ากับสี่แปดหนึ่ง อันนี้เป็นสี่แปดหนึ่งนะ ใส่ไว้ก่อนปึ๊บ สี่แปดหนึ่ง โบ๊ะ ใช่ไหม แล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่ง ดาบวอก่อนนะ ดูดาบวอก่อนนะ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด อ่า หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เราไม่เล่นดาบใดนะ หรือจะไปดาบใดวะ อืม หรือจะไปดาบใด ไดคาตานะ เราดูไดคาตานะเนี่ย คาโกเนียน ไม่มีคนเล่นดาบใดเลย เดโมไนท์ดิ ดาบใดอ่ะ เอาเป็นว่าเป็นดาบใหญ่ก็แล้วกัน ผมชอบดาบใหญ่ ผมว่ามัน ใหญ่ถึกทนดี เอาเป็นดาบใหญ่ก็แล้วกัน เดี๋ยวถ้าจะยังไงเดี๋ยวค่อยค่อยรี ถ้าจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวค่อยรี อ่า ดาบใหญ่มันหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดเนาะ ก็จะเป็นหกสิบเอ็ดเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้สามบวกยี่สิบสอง เรา auto ไปก่อนได้ไหมอ่า ถ้าเป็นยี่สิบแปด บวก ยี่สิบสอง ลบหกสิบเอ็ด ไปอีกสิบเจ็ดใช่ไหม ไปสิบเจ็ด อ่า เด็กถ้ามันเกินแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ เกินขั้นของมันแล้วอ่ะ เอาเออ เกินขั้นแล้ว Attack เจ็ดสิบ Attack แปดสิบ Attack เจ็ดสิบ Attack Rate เราเน้น Attack ก่อนแล้วกันเนาะ อ๋อ มันอยู่ในช่องอันนี้ เราก็ อ่า Attack Rate แปดสิบ โบ๊ะ เฮ้ย เอาละ เอาว่า มาแล้ว นี่ ดาบใหญ่ ดาบใหญ่ เสร็จปุ๊บ มาดูชุด นี่ไง ชุดวอ ห้าหกหนึ่ง เจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบ อ้าว เป็นกรรม นี่ร้อยสี่สิบใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ค่อยๆทำเนาะ เจ็ดสิบสี่ บวก สามแปด เท่ากับ ลบหนึ่งสี่ศูนย์ เท่ากับ ยี่สิบแปด ปึ๊บ ยี่สิบแปด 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 ปึ๊บ ยี่สิบแปด ชุดวอ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ห้าหกหนึ่ง เจ็ดสิบ ห้าหกหนึ่ง นะ ปึ๊บ เจ็ดสิบ สี่สิบห้า บวก สี่สิบห้า บวก ยี่สิบแปด อ้าว เจ็ด ไม่ใช่ดิ สี่สิบห้า บวก ยี่สิบสอง บวกอีกสาม ใช่ไหม เป็นเจ็ดสิบแล้วใช่ไหม ห้าหกหนึ่ง ที่ห้าหกหนึ่งใช่ไหม ห้าศูนย์ห้า บวกสี่สี่เท่ากับ ห้าศูนย์ห้า บวกสี่สี่เท่ากับ ลบห้า ห้าหกหนึ่ง สิบสอง สิบสอง โอ้ อ่า ดูที่ชุดใส่ได้ยัง อ่า ชุดใส่ได้แล้ว ใส่ได้แล้ว อ่า ดึงชุดมาใส่ก่อน อืม ผิดช่องอีกอะ โอ้ อ่า ใส่ชุด มือ มือวอเรามีอยู่นะเนี่ย เป็นผูกมัด ดูดิมือวอมันใช้เท่าไหร่ นี่ไง มือวอแม็ก แม็กคิเลต ไม่เอาเราอันนี้มาใส่ก่อนแล้วกัน เออ แล้วเราจะมาดึงอันนี้ใส่ทำไมวะ เรามีชุดวอลเซตวอลอยู่นี่หว่า ขอโทษ อ๋อ แต่อันนั้นมันมันผูกมัดตัวละครเว้ย ผูกมัดตัวละครเว้ย เราผมมีเซตวอลอยู่เซตหนึ่ง อยู่ไหนวะ เออ นี่นี่นี่ คลิปจะยาวไปไหมเนี่ย อันนี้ผูกมัด Attack Rate หัว นี่ไง ดาบ มีแค่นี้อ่ะ ของวอนี่ไง ผูกมัดตัวละคร นี่เรามี เดโมอีกอันหนึ่ง นี่ผูกมัดตัวละครหมดเลย ได้แรงสี่ <laughs> มือ ดาบ อืม ลืมอยู่เรื่อยเลย ดาบ ไม่ได้เนี่ย เจ็ดหก สี่เจ็ดหก ใส่มือ ดาบเลด ยิงใส่คิสิบแปดนี่ก็ได้นะเนี่ย นี่มันเก้าสอง เยอะกว่าเยอะเลย ก็เอางี้แล้วกันก็ถือว่า ค่อยๆอันนี้ เดี๋ยวค่อยๆทำไปอันนี้มา มาเขาเรียกอะไรนะ มายืนยันตัวตนก่อนว่า ไป Warrior แล้วนะ แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้อาจจะมา stream ช่วงประมาณค่ำๆเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ stream หรือเปล่าเพราะพรุ่งนี้มันมันมีมันมีแข่งเนาะมีงานแข่ง มีงานแข่งอาจจะ stream ช่วงช่วงบ่ายอาจจะ stream ช่วงบ่ายก่อนที่จะมีก่อนที่จะมีแข่ง ก็ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกัน Warrior มือใหม่ เดี๋ยวไปเจอกัน ใน stream หน้า ส่วนวันนี้ไปแล้วอัดคลิปไว้เออเดี๋ยวจะลง ลงไว้ไว้ในในในช่องก็เดี๋ยวไอ้พวกหน้าปงหน้าปกนะยังเป็นปืนอยู่นะยังไม่ได้มันยังไม่ได้แก้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนั่งทำนั่งแก้ให้มันเป็น Warrior นะ ส่วนวันนี้ ไปแล้วไปแล้วไอ้ตัว คำนับอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ยังไม่ได้เรียนอะไรพวกนี้เลยต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะต้องต้องอันนี้ใหม่หมดเลย ก็ไปแล้ววันนี้ไว้เจอกัน stream หน้า stream นี้ไปแล้ว
Cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving.